สำหรับบรรยากาศทางเท้าที่บริเวณสยามสแควร์ซึ่งเคยเป็นที่ขายของสำหรับผู้ประกอบการจำนวนมากอีก 6 วันก็คงจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเพราะว่ามีความพยายามที่จะจัดระเบียบแผงค้าแต่สำหรับผู้ประกอบการย่านนั้นไม่ค่อยแน่ใจนะคะถึงที่ใหม่ที่จะต้องถูกย้ายไปเพราะเกรงว่าอาจจะไม่สามารถประกอบการได้เหมือนที่เคยอยู่ที่บริเวณย่านสยามสแควร์ค่ะคุณอุรชัยสอนแก้วรายงานค่ะ
แม้ถูกขนาบข้างด้วยห้างสรรพสินค้าชื่อดังทั้งสองฝั่งถนน แต่บนทางเดินกว้างประมาณ 6 เมตร บริเวณสยามสแควร์ยังถูกจับจองโดยผู้ค้าจำนวนมาก ความหลากหลายของสินค้าที่วางขายทั้งเสื้อผ้าเครื่องประดับและร้านอาหารอาจเป็นปัจจัยทำให้ตลาดนี้ได้รับความนิยม ท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่ายึดครองที่สาธารณะขวางทางสัญจร ความหนาแน่นของการสัญจรบนทางเท้าจะเห็นความแตกต่างชัดเจนระหว่างช่วงเวลากลางวันและภายหลัง 6 โมงเย็น ผ่าน 6 โมงเย็นมาไม่กี่นาทีแผงค้าจำนวนมากปรากฏบนทางเท้าบริเวณสยามนะครับ นี่เป็นภาพที่คุ้นตาของผู้คนบริเวณนี้มาหลายปี แต่หากทำได้จริงตามนโยบายจัดระเบียบนั่นหมายความว่า 15 สิงหาคมที่จะถึงนี้ แผงค้าบริเวณนี้จะต้องหายไปเหลือเพียงทางเท้า ซึ่งเป็นทรัพย์สินของส่วนรวมเท่านั้นครับ กรุงเทพมหานครปิดป้ายประกาศชัดเจน ผู้ค้าทั้งหมดกว่า 600 ราย ต้องย้ายออกจากพื้นที่ภายในวันที่ 15 สิงหาคม ทีมข่าวสำรวจความคิดเห็นผู้ค้าบางกลุ่มเปิดเผยว่า แม้จะยินดีย้ายตามคำสั่ง แต่อยากขอผ่อนผันกรอบเวลาให้สามารถหาสถานที่ค้าขายใหม่ได้ เพราะไม่เชื่อว่าการค้าในสถานที่ที่กรุงเทพมหานครเตรียมไว้จะประสบความสำเร็จ
เพราะว่าตรงนั้นมันไม่ได้อยู่แล้วอะค่ะ มันไม่ได้อยู่แล้วถ้าไปตรงนั้นเพราะว่าส่วนมากก็ไม่มีคนเดินค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่ทางผ่านอะอันนี้แบบทางผ่านแล้วมันหลายสิบปีแล้วอะเนาะ ก็แบบใครๆก็เอ้ยช็อปสยามช็อปพารากอนอะไรอย่างเงี้ย ก็ในห้างมันก็เป็นผลพลอยได้กับแม่ค้าข้างนอกด้วยนะที่ดูมานะคะแบบว่า พอจะรู้จักแม่ค้าข้างในอะไรอย่างเงี้ยก็จะถามก็จะทักทายเขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ แต่ถ้าเกิดได้ ยืดเวลาไปอีกเนี่ยผมก็อยากจะ ให้ถึง อีก3 เดือนก็ยังดีฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยช่วงหน้าฝนเนี่ย ผมทำมาหากินลำบากมากครับผมค่าใช้จ่ายไหนจะครอบครัวอีก ไหนจะค่าที่ไหนจะค่าเช่าอีกทุกอย่างมาประทังหมดเลยฝนตก เพราะฝนตกเนี่ยบางวันก็อาจจะขายได้ไม่บางวันไม่เปิดบิลเลยนะ ครับเพราะว่าฝนตกเนี่ยบางทีขายไม่ได้เลยแย่หน่อยครับ
กรุงเทพมหานครเตรียมพื้นที่ใต้ทางด่วนพงพระราม เยื้องอาคารศรีจุลทรัพย์ รองรับผู้ประกอบการริมทางเท้ากว่า 600 รายจากสยามสแควร์ ล่าสุดอยู่ระหว่างปรับปรุง สถานที่บริเวณนี้จะถูกใช้เพื่อรองรับผู้ประกอบการกว่า 600 รายจากประตูน้ำและ 600 รายจากริมถนนราชดำริ บริเวณเซ็นทรัลเวิลด์ด้วยเช่นกันนำไปสู่คำถามว่าพื้นที่เดียวกันนี้จะรองรับผู้ค้าหลายร้อยรายได้จริงหรือไม่ อุรชัยสอนแก้ว ThaiPBS รายงาน